สวัสดีครับ ครับคลิปนี้พาทีมงานมาดูรถครับ เที่ยว6 ล้อครับ พามาดู6 ล้อครับ ไอ้พวกนี้ใครสนใจกันไหนก็ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวสอบถามรายละเอียดให้นะครับ แบบไหนแบบไหนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบราคาครับ ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวค่อยโทรถามให้ครับว่าราคายังไงไปยังไงครับ อันนี้เป็นหัวลากทั้งหมดเลยนะครับ4 คันครับหัวลาก320นะครับหัวลาก320อันนี้ผมพาลูกค้ามาดูรถนะครับ เนี่ยคันนี้ครับ175ครับดาว 100,000 นิดๆครับ175ครับอีโน่175ลองเลยนะ นี่ลองต้อยก้าวกี้ก้าวเลยนี่เลย ลองเลยนะ
ลองได้เลย
อันนี้ดำยาวที่เม็ดพี่
เออรำธรรมดาพันเลย นี่รูปกับลูกวัวนี่เป็น นี่แบบนี้นะพี่
เดี๋ยวไปแก้ข่าวก่อนนะครับไปแก้ข่าวก่อน คือไอ้หัวล่างนั้นมันเป็น207นะครับไม่ใช่320ครับ เงียบ207ทั้งนั้นนะครับทั้ง4 คันครับ ติดสติกเกอร์หลอกอีกแล้วครับ สติกเกอร์หลอกนะครับ เนี่ยเป็น207ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ ภายในก็สวยครับ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละคันครับภายในครับ แต่ไม่รู้คันละเท่าไหร่ครับ ใครสนใจกันไหนก็ ลองมาคุยกันดูครับนี่ครับ รถเพิ่งไปเอามาจากกรุงเทพนะครับ 207จริงๆครับ ถ้า320เทอร์โบมันจะอยู่ด้านขวาครับ ดูท้ายด้วยครับท้าย ยางสุดติงเลยครับยางเรเดียนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้หน้าบริษัทเขาน่าจะโละออกมาครับแล้วก็เขาน่าจะซื้อใหม่ครับ น่าจะซื้อเป็น306นะครับ พวกนี้เลยโละออกมาครับรถ